สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ วันจันทร์วันอังคารปรับตัวขึ้นร้อนแรงทีเดียว ทำจุดสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์ หลังจากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แล้วก็บอนด์ยูอเมริกาที่ปรับตัวลดลง แต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ราคาทองคำเริ่มปรับตัวลดลง โดยเฉพาะราคาทองคำในวันศุกร์นะคะ ลดลงไปถึง สิบหก ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ ปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์แล้ว ซึ่งก็เป็นผลจากสหรัฐประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนกันยายนเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นสามพัน ตำแหน่ง ดีกว่าที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่งค่ะ ส่วนอัตราการว่างงานก็ออกมาดีเช่นเดียวกัน เดือนกันยายนลดลงเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะทรงตัวที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ไม่ว่าจะเป็น ดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ แล้วก็บอนด์ยูอเมริกาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งตัว ดอลลาร์อินเด็กซ์นะคะ จากที่ลงไปต่ำสุด หนึ่งร้อยสิบ จุดในวันอังคารนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปดสี่ จุดในวันศุกร์นะคะ ส่วนบอนด์ยูอเมริกาอายุ สอง ปีนะคะ จากที่ลงไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ในวันอังคารก็ปรับตัวขึ้นมาล่าสุด ในวันศุกร์เป็น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็เป็นปัจจัยทำให้ทองคำโดนแรงเทขายออกมา เพราะว่าตลาดประเมินว่าในเมื่อตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาแข็งแกร่งเนี่ย เฟดก็คงไม่ได้ลังเลที่จะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใด ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust สัปดาห์ที่แล้วถือว่าเป็นปัจจัยบวกเข้ามา เข้ามาซื้อทอง สี่จุดหกหนึ่ง ตันค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะ คงเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของอเมริกา ซึ่งก็จะมีกำหนดประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า พี พี ไอ เดือนกันยายนในวันพุธนะคะ แล้วก็เป็นวันพฤหัสก็จะเป็นตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนกันยายนนะคะ นอกจากนี้เองก็มี ประเด็นที่ต้องติดตามอีกก็คือการเปิดเผยรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในคืนวันพุธนะคะ ก็คงอาจจะทำให้ ทองคำสัปดาห์นี้อาจจะค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะคะ มีประเด็นสำคัญที่ต้องติดตาม แนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway down นะคะก็ขึ้นมาร้อนแรงแล้วก็ ตอนนี้ตลาดน่าจะมีแรงเทขายออกมา ประเมินในส่วนของแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะคะแล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้แนวรับสำคัญ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะในส่วนของแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ค่ะ ในส่วนของทองแท่งนะคะให้แนวรับก็คือ สามหมื่น ถ้วนนะคะแล้วก็ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ในส่วนของแนวต้านนะคะ สามหมื่นสี่ร้อย บาท สามหมื่นหกร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะท่านที่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรนะคะยังไม่มีอะไรอยู่ในพอร์ตเลยเนี่ยอาจจะ เข้าซื้อนะคะตรงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ถ้าลงมาตรงเนี้ยน่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บ นะคะท่านที่มีอยู่ก็ระดับที่ ถ้าเกิดขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ให้เห็นอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่ขายทำกำไรออกไป นะคะหรือว่าปรับตัวขึ้นเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะกลัวว่าจะลงก็ขายออกมาก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องบอกว่าแข็งค่าขึ้นนะคะแข็งค่าขึ้นพอสมควรทีเดียว แล้วก็ถ้ารวมทั้งสัปดาห์นี้แข็งค่าขึ้นยี่สิบสี่สตางค์หลักๆก็คือเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเป็นหลักค่ะ แต่ว่ามาวันศุกร์นะคะวันศุกร์เงินบาทเริ่มอ่อนค่าลงยี่สิบสตางค์นะคะปิดประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ นะคะทิศทางเงินบาทวันนี้คิดว่าน่าจะอ่อนค่าลง อย่างต่อเนื่องนะคะ ระยะสั้นนะคะให้แนวรับสำหรับเงินบาทก็คือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ถึง สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ แนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ